สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลของ หลวงปู่อ่วมศิริวัฒโธนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดไพรสนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็ได้มรณภาพไป หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าสองนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นั้นก็จะเป็น รูป รูปหล่อลอยองค์นะครับ ของหลวงปู่นะครับ ซึ่งจะออกมาด้วยกันสองปีนะครับจะมี รูปหล่อนะครับลอยองค์รูปเหมือนนะครับ ซึ่ง จะองค์ องค์จะ เรียวกว่านี้นะครับออกมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะนั่นก็เป็นรุ่นแรกนะครับส่วน องค์นี้นะครับรุ่นนี้ก็จะออกมาเป็น รูปรูปหล่อลอยองค์นะครับ จะตุ้มท้วมนะครับแล้วก็ จะนับว่าเป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับแต่ออกมาปีห้าหนึ่งนะครับซึ่ง รูปทรงแตกต่างกันแต่ก็เป็นรุ่นแรก ทั้งสองรุ่นนะครับ ซึ่งถ้า อยู่ในกล่องก็หน้ากล่องก็อาจจะเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีระบุบอกปีแล้วก็บอกรุ่นไว้นะครับ ว่าเป็นรุ่นแรกปีห้าหนึ่งนะครับ อันนี้มีด้วยกันสามองค์นะครับนำมาให้ น้องๆคนรุ่นใหม่แล้วก็สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ ศรัทธาหลวงปู่นะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับซึ่งผมเก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้มานานนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ภาพเดิมๆไม่เคยล้างไม่เคยเช็ดนะครับ ขึ้นคราบเขียวนะครับปีห้าหนึ่งนี่ก็ หลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็หกสี่แล้วนะครับ ก็นับว่า ทุกวันนี้นะครับก็เริ่มจะหายากกันแล้วนะครับสำหรับ เพื่อนๆน้องๆคนรุ่นใหม่คนไหนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับวัตถุของหลวงปู่นะครับน่าสะสมนะครับก็ หาเก็บ สะสมกันไว้นะครับเพราะว่า วันข้างหน้านะครับก็ยิ่งจะ หายากแล้วก็จะน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็เริ่มจะสูญหายไป นะครับไปตามเขตพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งท่านเป็นพระเกจิที่ ดังในพื้นที่นะครับซึ่งคนพื้นที่ต่างก็ มีความศรัทธาเลื่อมใสท่านแล้วก็รู้จัก ประวัติของท่านเป็นอย่างดีนะครับเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ